ฮะ เขาขาตะเบื้องโตไหม อยู่บนน้องป่าไหม โอ้อยู่วะจาน มาแล้วครับโอ้ไม้เดียวเลย โอ้ นี่ครับ <laughs> ชาละวันครับสีส้มครับผม ไม้เดียวเลยครับยังไม่ได้กดถ่ายวิดีโอเลยลองตีดูครับผมกัดเลยครับ ชาละวันแซบเวอร์นะครับผมสีส้ม
พอเป็นป้าเบียร์ก็คือ ของเหลือง
ตัวนี้ตรงนี้ที่มีตัวหน่อย นั่นทิศเลยโอ้ โอ้โห ได้แล้วครับ มาแล้วครับ น้าอ๊อฟปลาดับนะครับมือหนึ่งประจำทีมงานครับผม นี่ดูดูดูนี่เป็นไง
โอ้ยจาน
ฮะ
เอาไอ้เนี่ยเอ้ยงานขึ้นเนี่ย
ฮะ งัดเลย
เขากดแขนเขาเมียตี ตำมือเขาเหมือนกัน
โอ้ยเมียตี เอาถ่าย โอ้ยมีการเมียตีเก็บแขนอีก ไม่เฮียใดเนี่ย
ฮะ
เอาท้ายกับเบิ้งนี่ไหมล่ะ
กำลังไม่แรก
ไม่ไหนถือไหม ตีไม้แรกเลยบอกอาจารย์
โดนแล้วครับ นี่น่าจะมีตัว น่าจะ
ตัวเอาอย่างตีเนี่ย ชาละวันจ้ะ
สารวัน เฮ้ยเท่ากันนั่นแหละ
โอ้
นี่แหละปลา
คือหมุดหรอ
มันมุดยังหัวมันปวดแขน เฮ้ยตัวนี้หน่อยมันจะมาเล่นโตนะ
ถอยหลังไปถอยหลังไปถอยหลังตัว
เอามันดับแล้วกล้อง ดับก็บ่เป็นหยังแม่นบ่
เห็นก็โอ้ตัวงามเลยจาน
กำลังดี
งามอยู่งามอยู่
เอาจานกล้องมันดับยังไง
เดี๋ยวบ่เป็นหยัง ถือไว้เลย
สมหน้ามึง บอกแล้ว ไม้เดียวรู้เรื่อง
แต่หน้าจอดิแต่หน้าจอก็ได้เดี๋ยวมันขึ้น
ขึ้นแล้ว
นี่ฮะ
ไม้สอง
กบยางแซบเวอร์ชาละวันนะครับตัวนี้สีม่วง สีม่วงครับผม ผลงานออสปลาดับนะครับมือหนึ่งประจำทีมงาน สุดยอดอีกแล้วครับผม
โอเค
โอเค
พูดเลยปะ
เบื้องนี้กันอ่ะ นี่
ชัดๆโอเค
โอเค ไปดูหน้าคนตกเลยครับเปิด นี่ฮะฝีมือ
ไม่ไกลจากไม้เก่าเลย
เป็นไงครับ แซ่บทุกคำ
ไม่อร่อยเลย
เนี่ย
นี่มีปลาแบดเหรอตรงนี้
น่าจะมีนะ
ที่ว่าอย่างนี้มีปลาแบดเนี่ย
ไม่แน่ใจครับเพราะว่าไม่เคยตกได้ ไปไหนแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ย ตุ๊บเดียวแต่ไม่ซ้ำ น่าจะตัวเล็กเท่าผมได้นี่มั้ง
มันก็ตุ๊กเลยนะครับ
แต่ตัวนั้นก็กัดแรงอยู่นะ ได้ยินมาถึงผมเลย อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมโอ้โหอยู่ครับผม โดนแล้วครับ นี่นับบอมครับผม
พี่บอมบอก
แต้ม3ของทีมงานครับผม
หลุดหรือเปล่านี่
อยู่
โอ้ได้จริงๆด้วยได้ทุกคน
นี่ นี่ดู
ครับ
นี่
แน่นอน
โอ้เอาขึ้นฝั่งนี้นะ
โอ้
จานไปเอาปลาขึ้นเนี่ยแล้วนี่ยังดู
เฮ้ยเราเสียนกันด้วย
โอ้ตัวนี้ใหญ่ไหม
ยก
ลากขึ้น
ไหนอ่ะ
นี่ไง
นี่
นี่โอ้
มาแล้วมาแล้ว
โหตัวใหญ่ของผมอีก
โอ้ที่เดียวเลย
เท่ากัน
กดฟรีสปูเลยพี่กดฟรีสปู
เฮ้ยได้จริงด้วย
อ๋อแน่นอน
โอ้ ยอย่างนี้มาไม่เสียเที่ยวเลยเนาะ
ยกโชว์หน่อยใช้อะไรตกครับ
เออ <laughs> สารวันครับสารวันสีส้มครับผม
ชาละวันสีส้ม นี่สุดยอดครับ
จัดไปครับ
แต้ม3ของวันนี้ครับผม
โอ้แน่นอนแล้วครับวันนี้
จัดไปแล้วคนละตัวครับนี่ให้ดูกันชัดๆครับ
ถ่ายรูปหน่อย
ไป นี่ฮะ เต็มปากอย่างนี้เลยครับผมไม่มีพลาดครับ กบยางแซ่บเวอร์
โอ้ยตัวเลยลูกปลาเราใหญ่กว่าอยู่ด้วยหน่อย ไอ้ตัวนั้นละมั้ง
แน่นมากเลย
นี่ไง ตามครับมีปลาตามครับผม กัดครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยครับ <laughs> มาแล้วครับแต้ม2ของผม แต้ม4ของทีมงานครับ เห็นตามมาเป็นคลื่นเลยครับ หยุดเหยื่อให้กัดนะครับผม มุดครับมุดมุดครับมุด ฮะ มุดครับ แต่ปลาอยู่ ฮะ เฮ้ย มาถ่ายรูปให้เขาได้เนี่ย โอ้โห ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้วขึ้นแล้วครับผมโอ้โห ขึ้นอยู่โอ้โหสวยสวยครับผม สวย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  เนี่ย ตัวนี้มัน ชาละวันสีเขียวนะครับผมนี่เต็มปากครับ นี่ฮะ นี่ เต็มปากครับผม เห็นมันขึ้นตามมาแล้วนะครับหยุดเหยื่อให้อยู่กับที่ครับกัด เต็มเต็มครับนี่
สีเขียวเลย
กบยางแซบเวอร์ รุ่นชาละวันนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับกบยางแซบเวอร์ สุดยอดครับผม
ว่าอีก
นี่ครับผลงานรวมวันนี้ครับผม3 คนกับทีมงานนะครับนี่ มาดูครับ
นี่ไม่ได้ใช้เสื้อทีมมานะครับ
นี่ฮะ4 แต้มนะครับ จากนาออฟประดับ1 แต้มนะครับผมแล้วก็ นาบอมนะครับ1 แต้มผมอีก2 แต้มนะครับนี่ฮะผลงานรวม กบยางแซบเวอร์ รุ่นชาละวันนะครับผม
สวยงาม
100% เลยวันนี้
สวยงามๆเลย
ชาละวันอย่างเดียวเลยครับนี่ฮะ ทีมงานคุณภาพครับผม
เอา
โดนทุกตัวนอนนี่เนาะแต่ละวันเนี่ย
นี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่
ใช่ได้
แน่นอนครับกบชาละวันแน่นอนครับ
นี่
กบยางแซ่เวอร์แน่นอนครับ
นี่ นี่ครับก็ฝากไว้ด้วยครับฝากติดตามช่องคอคนตกปลาด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะ มีคลิปตกปลาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม
พรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่
ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย